นี่ครับบรรยากาศรอบนอก สถูป ปรินิพพานนะครับ มีอยู่ สองที่ ข้างหน้านี่เป็น พระพุทธรูป ปางที่พระพุทธองค์นอนปรินิพพาน ส่วนข้างหลังนั้นเป็นสถูป ปรินิพพานนะครับที่สร้างครอบ นะ สถานที่ที่พระพุทธองค์นอนดับขันธ์ปรินิพพานตรงนั้นนะครับ ดูบริเวณรอบๆอันนี้ข้างหน้านี้ก็เป็นพระสงฆ์พม่า นะครับเป็นพระสงฆ์พม่า เป็น ซากปรักหักพังของสถานที่นะครับเป็น ใน ช่วงหลังมาเนี่ยอาจจะมีพระสงฆ์ที่มาอยู่ปวารณาจำพรรษาอยู่สถานที่แห่งนี้ นะครับท่านได้ มาอยู่บอกว่าจะมาอยู่ สถานที่ประจำพรรษาสถานที่ปรินิพพานใกล้กับสถูป ก็เลยมาสร้างเป็น ที่อยู่ที่พัก รอบๆนี้นะครับเป็นซาก ยุคหลังมานะครับ ปัจจุบันนี้ก็ ไม่ได้มีพระสงฆ์มาอยู่ข้างในนี้นะครับมีแต่อยู่รอบนอกเป็นวัดพม่าที่มาดูแลสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นวัดพม่า นี่ก็เราพามาดูสถูป นี่เดินดูรอบๆครับ ข้างหลังเป็นสถูปปรินิพพาน สถูปใหญ่ปรินิพพานครับ นี่พระพุทธองค์ทรง ปรินิพพานสถานที่ตรงนี้ครับสถูปทรงระฆัง สถูปใหญ่ทรงระฆัง ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็น แท่นที่ วางสรีระ ของพระพุทธองค์ในการบำเพ็ญกุศล นี่ครับเป็นแท่นที่วาง เป็นแท่นที่ใช้ บำเพ็ญกุศลก่อน ที่จะ ไป ประชุมเพลิงที่มกุฏพันธนาเจดีย์แท่นตรงนี้นะครับใช้ บำเพ็ญกุศลอยู่เจ็ดวัน สถานที่ตรงนู้นนะครับก็จะเป็น อนุสาวรีย์ของท่านพระอานนท์ที่แอบหลบไปร้องไห้ตรงนั้นหลังจากที่พระพุทธองค์ จะปรินิพพาน พระอานนท์เสียใจก็เลยวิ่งไปร้องไห้ตรงนู้นนะครับ นะ นะครับเราพาไปดูบรรยากาศ รอบๆกันนะครับมี ซาก เยอะแยะมากมายเหลือเป็นฐานเป็น แท่นให้เราได้ดูได้เห็น นะ เหลือเป็นฐานเป็นแท่นให้เราได้เห็น นี่นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นยุคหลังมามีพระสงฆ์เข้ามาอยู่จำพรรษามาสร้าง เป็นที่อยู่อาศัย เพื่อมาจำพรรษาสถานที่ตรงนี้นะครับ สร้างเป็นวัดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่สถูป มีสองสถูป อยู่ข้างๆกันเลยนะครับสถานที่ปรินิพพาน ซึ่ง ก็ถือว่า สารวโนทยานนี้ก็เป็น เรียกว่าเป็นสถานที่หลักๆที่ชาวพุทธทุกคนทั่วโลก ที่จาริกมาแสวงบุญประเทศอินเดียต้องมา ต้องมาสักการะ ต้องมาสักการะสถานที่ตรงนี้ ด้วย ความที่เป็นสถานที่ปรินิพพานของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ เป็นสถานที่ปรินิพพาน อันนี้โอ้มีคณะใหญ่เข้ามาครับเราได้สวดมนต์ แบบเร่งรีบนิดนึง เลยไม่เท่าไหร่ แล้วโอกาสหน้ามาอีกครับเรายังอยู่ที่นี่อีก หลายเดือนนะครับหลายเดือนเรามาอยู่ช่วยงานใน กุสินาราที่วัดกุสาวดีพุทธวิหาร มาอยู่ช่วยงานหลวงพ่อจน โน่นแหละยาวๆถึงเมษานั่นแหละ ยาวๆถึงเมษา มาอยู่ช่วยงานพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเราก็ยังมีโอกาสที่จะได้มาสักการะ มา สวดมนต์ ที่สารวโนทยานอีกหลายครั้ง วันนี้เปลี่ยนทางครับจาก ที่เราไป มกุฏพันธนเจดีย์ทุกวันวันนี้เช้าวันนี้เรามาทางนี้ครับ มาทาง สารวโนทยานนะครับเพื่อ มาสวดมนต์ แล้วมาถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอ <coughs> ก็ปลื้มปิติครับเหตุการณ์ เมื่อกี้นี่อยู่ข้างในสถูปเมื่อตอนนี้นะ เป็น ชาวพุทธเวียดนามคณะใหญ่ประมาณสามร้อยชีวิต ที่เข้ามาสักการะมีความปลื้ม เห็นแล้วมีความปลื้มปลื้มอกปลื้มใจ พูดแล้วน้ำตาจะไหล ด้วย ความที่เราได้ศึกษาพุทธประวัติมาพอสมควร ก็จะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ พระพุทธองค์ที่พระองค์ทรงจาริกเผยแผ่พุทธศาสนาไป ทั่วประเทศอินเดีย ด้วยการใช้เท้า ใช้เท้าในการจาริกไป คาเมคาเมปุรังปุรังจากบ้านสู่บ้านจากเมืองสู่เมือง จากบ้านสู่บ้านจากเมืองสู่เมือง แต่ละที่ก็จะมี สัญลักษณ์มี สถานที่ของพุทธศาสนา ที่ ท่านไปอยู่ที่ไหนก็จะมีร่องรอย มีร่องรอย ยุคเราเนี่ยถือว่า ได้ตามรอยของพระถังซัมจั๋งที่มีการบันทึกไว้ ที่มีการจดบันทึก สถานที่ต่างๆไว้ ให้เราได้ เดินตามรอยบาทพระศาสดา เดินตามรอยบาทพระศาสดา ตาม จารึกของพระถังซัมจั๋ง แล้วก็มีนักโบราณคดีต่างๆที่เข้ามา ขุดค้น ขุดค้นโบราณสถานของชาวพุทธอยู่ที่ประเทศอินเดียเช่นเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมอย่างเงี้ย ก็มีความสำคัญ ในการขุดค้น พุทธสถานต่างๆในประเทศอินเดีย <coughs> แต่บางสถานที่ก็ขุดค้นไม่ได้ บางสถานที่ก็เขาก็ไม่ให้ขุดค้น เนื่องจาก มีเรื่องราวของศาสนา หลากหลายศาสนาใน ในประเทศอินเดีย บางสถานที่ก็เลยขุดค้นไม่ได้ ขุดค้นไม่ได้ บางสถานที่ก็ขุดค้นได้ หลายๆสถานที่สถานที่สำคัญอย่างเช่นสี่สังเวชนียสถาน วัดพระเชตวัน มหาวิหารอย่างเงี้ย กุฏคารศาลาป่ามหาวันอย่างเงี้ยก็ขุดค้นได้ ขุดค้นได้ สถานที่สำคัญสำคัญหลักๆในพุทธศาสนาวัดเวฬุวัน หรือจะไปทาง หรือจะไปทางเขาคิชฌกูฏ อย่างนี้ก็ก็ขุดค้นได้เยอะ
มื้อนี้ถูกบุกรุก
วันนี้ถูกบุกรุกเราได้สวดมนต์รีบมากเลยวันนี้
ถูกบุกรุก
สวดมนต์แบบสี่คูณร้อยวันนี้
อืม
สวดแบบว่าหายใจวันนี้ อ่า คลิปนี้ก็
แสดงว่า
พาชมบรรยากาศรอบๆสถูป
ลูกน้อง ลูกน้องเขา จัด
ว่าคณะเงี้ยสีเขามาก็เลยจัดถ่า
คณะใหญ่สิเขามาจัด ลูกน้องทีมเขาละที่นั่ง
อ๋อ
แบ่งเงินกันอยู่หั่นละ
อ๋อครับ
ประสานงาน เจ้าหน้าที่
อาเจอกันคลิปต่อไปครับผม